อันนี้เรื่องควันออกหูปี๊ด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 เลยเขาไปรอฉีดวัคซีนกันอยู่ที่ภูเก็ตแต่ปรากฏว่ามีหนุ่มคนนึงเขาก็ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยยืนรอฉีดวัคซีนอยู่อ่ะมันร้อนมากเลยไม่มีเต็นท์ให้หรอยืนอยู่กลางแจ้งแล้วปรากฏเจ้าหน้าที่ตอบกับหนุ่มคนนี้ว่าเอาตัวเองให้รอดก่อน ปัญหาก็เลยเกิดเอาไปดูกันค่ะ
หมดแต่เข้าใจว่าข้างในนะครับใจเย็นฟังผมนะครับไม่ใช่ว่าข้างในไม่มี
เดี๋ยวขอพูดทีละคนครับไม่เอาแท้ครับขอทีละคน
ฟัง
ขอตัวแทนมา ขอตัวแทนครับ
เดี๋ยว ฟังนะครับฟังเอาทีนี้ฟังผมพูดนะครับ
โอเค
ไม่ใช่ว่าข้างในว่างแล้วไม่พวกคุณลงไปคุณไปดูข้างล่างนี่ครับแล้วตอนนี้สถานการณ์อะไรคุณลงไปล่างอ่ะ
เดี๋ยวขอแล้วทำไมต้องให้เขาไปยืนตากแดดครับ
แล้วผมถามว่าในนี้มีที่ร่มให้คุณอยู่ไหม
แล้วทำไมคุณไม่ทำครับ ไม่มีเต็นท์เหรอครับ
คุณพูดคุณอย่าเห็นแก่ตัว
ผมเห็นแก่ตัวตรงไหน
ผมถามว่าคนที่รอคิวอยู่นะคุณฟังไหม
ผมไม่ได้ว่าคุณรอคิว
เอานี่คุณกำลังพูดอะไร
ผมว่าพูดเพื่อคนอื่น
คุณฟัง เพื่อคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อน
มันก็ไม่จบต่างคนต่างพูด
คือเหมือนกับหนุ่มคนนี้เขามารอฉีดวัคซีนแล้วคือเขาอยู่ในร่มแหละแต่ว่า
ครับ
เขาถามแทนคนอื่นว่ามันรออยู่กลางแจ้งเนี่ยมันร้อนไม่มีเต็นท์ตรงนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เกิดการปะทะกันแบบนี้ส่วนคนที่บอกเอาตัวเองให้รอดก่อนเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ค่ะจุดนี้คือโรงแรมแห่งหนึ่งนะเขาทำเป็นสถานที่ในการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 อยู่ตำบลเชิงทะเลที่อำเภอถลางภูเก็ตเมื่อวานเนี้ยคือมีคนเขามารอต่อคิวเยอะเลยชาวบ้านส่วนหนึ่งยืนรออยู่กลางแจ้ง นานเป็นชั่วโมงค่ะกว่าจะมาถึงจุดเข้าร่มชาวบ้านเขาก็เริ่มไม่ไหวเขาก็เลยบ่นว่าร้อนหนุ่มในคลิปก็เลยเป็นตัวแทนมาถามให้และก็เนี่ยหาได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่เนี่ยถามกลับส่งเสียงดังแล้วก็บอกกับหนุ่มคนนี้ว่าก่อนจะถามเพื่อคนอื่นนะเอาตัวเองให้รอดก่อนก็เลยกลายเป็นการปะทะคารมเดือดนะคะเจ้าหน้าที่ก็อธิบายว่าถ้าคนในร่มเดินไปอีกจุดรอฉีดวัคซีนอีกจุดชาวบ้านชุดที่อยู่ด้านนอกจะเดินเข้ามาแทนที่แต่ส่วนใหญ่เขามองว่าไอ้ประเด็นมีเต็นท์มีอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ติดใจเรื่องร้อนเรินอะไรหรอกแต่เขาติดใจเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ตอบคำถาม ประชาชนตอบคำถามหนุ่มคนนี้แล้วก็เหมือนแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ตะโกนใส่ตะคอกใส่ขนาดนี้ มีความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเพราะว่ากำนันตำบลเชิงทะเลนายจิรายุทธจิระสุนทรกุลนะคะคุณจิรายุทธเปิดเผยกับทีมข่าวของเราแบบนี้บอกว่าเอาเรื่องนี้ก่อนละกันเรื่องของการรอคิวได้แก้ไขจัดการแล้วนะแล้วก็จัดหาเต็นท์มารองรับแล้วเมื่อวานมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่ประกอบกับว่ามีอารมณ์ในการคุยกันด้วยอะนะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีคนมาใช้บริการเยอะเพราะเป็นการฉีดวัคซีนเข็ม3แล้วก็มีแรงงานต่างด้าวมาฉีดเข็ม2ด้วย อ่ะก็บอกเคลียร์แล้วนะคะอ่ะเรื่องนี้ จบไปจากภูเก็ตไปเพชรบุรีกันหน่อยนะคะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับที่เพชรบุรีนะคะบอกคนก็บอกว่าก็รู้สึกสบายใจนะหลังใช้บริการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 แบบ Drive Thru ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าทางด้านของหนึ่งในผู้ใช้บริการท่านหนึ่งชื่อว่าคุณสันทัศน์รัตนนิรุตติค่ะบอกว่าพาคุณแม่มาฉีดวัคซีนที่ผ่านมาแม่กลัวมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าดูข่าวเยอะก็กลัวว่าเดี๋ยวมาฉีดแล้วจะเป็นอะไรไปแต่ว่าพอโรงพยาบาลจัดให้มีการฉีดวัคซีนแบบ drive thru ก็เลยลองคุยกับคุณแม่ก็ตกลงกันเอาฉีดฉีดฉีดพอมาฉีดแล้วก็ประทับใจแล้วก็บอกว่าการฉีดแบบ drive thru ก็ดีนะเป็นการลดความแออัดระหว่างรอต่อคิวฉีดอีกด้วยนะคะสถานการณ์วันนี้อัปเดตกันหน่อยนะคะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 13,576 รายยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมตั้งแต่เริ่มระบาด 1,476,477 รายแล้วก็ผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องโดยมีผู้เสียชีวิตอีก117 รายทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสม 15,363 รายประเทศไทยตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมอยู่ที่อันดับ 29 ของโลกค่ะ
ครับตอนนี้ก็ยังต้องระวังต่อเนื่องนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง